ราศีที่จะมีโชคลาภนะคะ8ราศีนะคะดูดีๆเลยนะคะ ค่ะเลขจะซ้ำๆกันนะแล้วก็ค่อยๆคัดออกนะที่อาจารย์เห็นเนี่ยมี3630เนี่ยระวังดีๆนะหรือว่า6263เนี่ยระวังกันไว้นะคะตามไว้นะ62 63 30พวกเนี้ยตามไว้นะคะ บอกให้ตามเลย78ก็ให้ตามกันทุกเลขเลยแต่ที่อาจารย์พูดเนี่ยเขาก็ทยอยกันออกเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยจะ มีชุดก็มีข้างบนกับข้างล่างแค่2คู่เองนะคะแล้วเขาก็จะทยอยกันออกเพราะว่าเขาโดดเด่นกันมานะคะ เอาเรามาเริ่มกันที่ราศีเมษนะคะราศีเมษก็มี 09 05 89 20 67นะคะแค่นี้เองราศีพฤษภนะคะ90 95 65 68 78นะคะต่อไปราศีที่โชคดีนะราศีสิงห์15นะคะ45 91 49นะคะต่อไปราศีตุลนะคะ95เนี่ยธาตุลมเนี่ยนะคะราศีตุลเนี่ยเป็นราศีธาตุลมนะลมของท่านก็คือ59นะคะแล้วก็60ระวังนะ60 70 50 90เนี่ยมาได้หมดเลยนะคะต่อไปราศีพิจิกนะคะ38เนี่ยแหมดังจริงๆมาแล้วท่านี้อาจจะเป็น32 39 35 36 37นะจับ3ไว้ดีๆนะคะอาจารย์ว่า3เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยท่านโดดเด่นมากนะคะ ต่อไปนะคะราศีธนู14มาเลย14 37 36 31 34นะคะต่อไปราศีมังกรนะคะ6 7 1 5 4 5 3 7 3 5นะคะต่อไปราศีที่โชคดีราศีสุดท้ายราศีกุม5มาเลย3 5 9 5 0 5ดีเลยนะคะก็ดูดีๆนะอาจจะแถม4 5เราเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจ15กับ45กันนะคะเดี๋ยวเกิดม้ามืดมาแล้วก็เนาะแต่ในหนังสืออาจารย์ให้25ไว้นะคะเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยท่านได้มหาอุดแต่จะได้ทั้ง25 20 29นะได้หมดเลยนะชุดเนี้ยเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วก็ดาวพระมฤตยูท่านก็เด่นของท่านและพอดีท่านเวียนหลังลัคนาในเวลาประมาณ 15:45 น.นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆอาจารย์ก็ทำไว้ให้จนหมดแล้ว <laughs> นะคะเดี๋ยวบอกอาจารย์ทำไมไม่บอกตัวเดียว <laughs> อาจารย์ไม่รู้หรอกถ้ารู้อาจารย์เล่นเองเลย นะคะ ดูนะ เลขจะซ้ำๆกันเนี่ยอย่างราศีเมษกับราศีกุมเนี่ยก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยจริงๆด้วยนะแต่อาจารย์เนี่ยไม่ได้ลอกกันหรอกนะคะอาจารย์ก็ดูอย่างเงี้ยแล้วดูเหมือนที่พูดอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่งเขียนให้นะคะแต่ไม่ได้ลอกกันว่าอะไรเป็นอะไรแต่ดูสิออกมาเหมือนกัน มี35กับ39ที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ตามดูจะสังเกตเห็นว่าดาวเนี่ยจะคล้ายกันมากเลยนะคะเราก็ค่อยๆจับดูนะอาจารย์แต่งกลอนไว้ให้ด้วยนะดูในกรอนนี้ด้วยก็ได้นะก็พยายามให้ซ้ายให้ขวาแล้ว <laughs> นะเนี่ยดูดีๆ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านให้นะคะ ดาวใดเด่นวันที่16ธันวาคม2564นะ90 95 93 50 53 30เด็ดๆแค่นี้พอนะถ้าจะพอก็อยู่เลยนะคะแค่นี้นะเนี่ย6ชุด90 95 93 50 53 30เด็ดๆแค่นี้พอนะคะถ้าไม่พอขอต่อด้วย6 7 4 5และ14แน่เห็นไหมถ้าไม่พอนะต่ออีก3ชุดคือ6 7 4 5และ14หรือ208032ประคองไว้ได้ก็ดี ที่สุดนี้78และ5เด่นเน้นๆเอ้ยนะคะดูดีๆนะคะทำให้หมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วนะคะไปดูเอานะ เลขซ้ำๆกันนะที่อาจารย์ให้เนี่ยแล้วก็พูดซ้ำไว้ตลอดเลยนะคะค่ะก็ในวันที่16ธันวาคม2564เนี่ยขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีกันร่ำรวยกันและก็ถูกรางวัลกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ